จับแล้วเด้นี่
มันแตกปาก
สิฮอดบุญบ้านแล้วเพิ่นเข่งกองแล้ว นี่อาจารย์ อาจารย์ยังนี่
เอามาเป็นข้อหัวกองก็สิแตกไป
อาจารย์อินตาเออ
นี่
เพิ่นอยู่วัดลายว่าปี เข่งกองกับป้าให้เพิ่น
ให้ข้อจะชี้บ่แม่จะอยู่ข้างๆบ่แม่ฟาดตุ้มตุ้มพี่หมอชักเออ
ตึมตึมบ่ เอาเอา
ไปทางนั้นแน่
เจ้าสร้างกองเข่งให้มันถือได้
อืม
บ่ให้มันดังครึ่งครึ่งเด้อ
อ่าตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
<laughs>
เออตัวหนึ่งเออ
เออมันสอดสอดหั่น
ไปทางหน้าพ้นมา
หลายทางนะ
อืม
ให้นายบ้านบ่
เออแลกไปเออดึงมาเนี่ย
นายบ้านลงมือเองได้นี่
ไป
ลงมือเองเลยลงมือเอง
เข่งกอง ใกล้สิฮอดบุญแล้วเบิ่งแน่เฒ่าแก่
ค้อนต่อเอา อันนี้
อืมเฒ่าแก่พุ่นสารกระยองพุ่น เป็นแล้วบ่ถ้าเฮาเฮียนแล้วบ่กระยองนะ บาดเพิ่นเมื่อยบ่มีผู้ชานเปลี่ยนนะหั่น บ่
มันไปการบ่
วันแห่งงานวันแห่งงานบ่ได้ไปการมื้อนี้ อาจารย์ก็มาเบิดน่ะ อาจารย์ผอ
ไป
ผอโรงเรียนก็มา มื้อนี้เพิ่นพักวันแห่งงาน ก็มา เข่งกอง ไว้มื้อบุญเนาะ
แต่นายตบเอาไป
มื้อบุญนี่เบิ่งกันโลด
กองเนี่ยหมด
ว่าสิดังม่วนเท่าใด ฮะ
หมดชัก
วีก็มีบ่ เอาบุญนี่
ไป
<laughs>
หมอยังไม่เห็นกินเลยวิ
กระยองอันนี้กระยอง
จังแบกบ้านกับดินกันล่าโลด
<laughs> เป็นสารกระยอง
เตาผ้าดำ
พาเข่าก็ กินไปน้ำพาเข่ากันเนาะ ยังเมียนบ่เบิดอยู่พาเข่าก็ได้ เพราะว่าแมงขนุนกินไปน้ำเห็ดไปน้ำเนาะ <laughs>
เตกแล้ว
มีหยัง โจเฮ็ดหยังเฮ็ดแซงบ่
พังหาด
ฮะ
พังหาดเจ้าบ่พังหาด
บ่เห็นเลย
มันเป็นวงวงบนบทใบไม่จุ่ม บันเอายังไหน
แล้วเฮาสิเอาหยังเฮ็ดบัดนี้
คือลุงวงวงเฮ็ด
ว่าเฮายังอยู่บ่
ผากระพุ้ย
นี่ หากระพุ้ยคำนี้เรามาเฮ็ดลองเบิ่ง
นี่บ่มีอันนี้เบิดแล้ว มันแตกปีนะว่าจะเป็น
แจกคอกนะ
หื
คอกเอาหน่วยใด
อ่าในผาโอเค
เอามาแล้วบ่เอามาแล้วบ่ เอามาแล้วบ่
ของน้อย
สิได้
ในผาเท่านั้นเพิ่น
เด้เอาซิวเฮ็ดแล้วได้ครึ่งหนึงแล้ว แต่เฮาหาหน่วยนี้แล้ว
เออ
หน่วยนี้สิดังคักบ่
คักแล้ว
เออขังแล้ว
บ่แม่นสิดังครึ่งครึ่งบ่
บ่มันก็มันดังนวล
ตุ้มตุ้มได้
ในกระซ้ำนั่นเลยนางก็ได้กระซ้ำในเชไปนั่นแล้ว
ให้มันดังตุ้มตุ้มได้
ไม่พอทะเล
ดังตุ้มตุ้มแล้วเนาะหน่วยนี้
เอาของเพชรแล้วนะ
กองเพนกับกองเพน
มาหาม
<laughs>
มันนี่พ่อ
เอาเอาอีกห้อมหนึ่งเชียว เนี่ยเอาอีกห้อมหนึ่ง
หอมนึงวะให้มันเข่ง
ใบกิ้วนะเอาห้องห้อมหนึ่ง
ไป เสือกได้
ได้ฮอดเนาะ ให้มันได้ฮอด
เออเอาอีกห้อมหนึ่งมันจะเข่งครับ มันยังยานอยู่
โอ้ดังม่วนเลยนี่
เอาอีกห้อมหนึ่งห้อมหนึ่ง
เอาเข่าใส่แห้งสีม่วนเลยนี่ เพิ่นเอาเข่าใส่หน้ามันนะ
ใส่เข้าแล้วมันก็ขึ้นแล้ว
อืม
เออแต่ตีมันมันโยกได้หนังมันแห้งนะ
หอยเด้เฮ้ย
เข่งมันนี่ก็เชือกขาด
หอยเด้สไนสไนเอามาเบิ่งเห็ดลีนมัน
ไล่นี่นะ
<laughs> หน่วยใดดังคัก เป็นหยังหน่วยใหญ่กองนะ กองหาง
โย
โย
คือ
สดบ่
งามาให้คนนะ
เอาแล้วสด
ตีไหมตีปะนี่
เปิดช่องเบิ่งเรียกแกเด็กตีแม่งไง
เอาแบบนั้นบ่ บ่ว่าตุ้มตุ้มนะเฮ้ย
ตีไหมตี ตีก่อนตีก่อน
บ่ได้แล้วลองจำใส่รถมันเหนียวบ่ได้
เออทับกูแล้ว
ทับก้อนสิมาแข่งก้อน
อันนี้นี่ มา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 
บ่มันบ่ได้โอ้ย
เอาลองเลยลองเลย
แต่นี่นะ ทับกันเนี่ยป้อ
อืมเกือบเนาะ
ให้ได้ว่าได้ว่าดีกว่า
หมักม่วงกะ
แต่ก็ลักมือเลยนี่
หมักม่วงกับโตหมักม่วงเบิ่งแน่ ม่วงกะล้น เข่งลองเบิ่งให้มันแล้วข้างแน่เด้ ถ้าเอาเข่าใส่ยังบ่ได้แล้วก็เข่งอีกเนาะ
งามาใช่ปะนี่
เอางาบ่
งามาใช่เหรอครับ
น้ำตาลพร้อมน้ำอ้อยพร้อม
ใหญ่ตัวใหญ่เลยนะ กอกนี่ก็ดอก
จากนั้น
พอแล้วพอแล้วไหม
ดอกแล้วบ่ได้ไว้
อ้าวเป็นยังสิบ่เป็น
เอาไม้ใส่เลยบ่นะ
สิบสิบ
ไม่นั่นก่อนนำมานำมา
<laughs> สิตีละสิลองละ
เนี่ยตัวนี้
โอ้ยสร้างก็แห้ง <laughs> แห่สร้างบ่แห้งลองตีเบิ่งก่อนแหละ
อย่ามันอ่อนแล้ว
มามามา
ก่อนหนึ่งสองสามสี่
บ่เซิงแล้ว ทางนั้นมันห้าทางนี้มันหกละ
เจ้าบุขึ้นวันนี้มันจะได้บ่
ก็ได้คือกันเนาะ
ใช่ใช่นะมาใช่
ข้างห้า
ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
ขึ้นไว้ซะก่อนให้มันควบหน้าก่อนได้มาใหม่
ป้าเตือนไปต้มตะกี้นะเครื่องนี้
ไล่สักวัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตบเสียงกองบ่
งับขึ้น
หน่วยได้เสียงเสียงชนะเข้ามานะ กองห่างนั่นแหละวะกองตุ้มก็เซ็งนั่นเนาะ
เคยเห็นชนะมูคนนะ เคยเห็นลุงเบิร์ด มาลุงเบิร์ด มันยังไม่อ่อนมันสิได้
เออเมียนน้ำพระเข้าเมียนน้ำ
มันมันก็มันจะว่าได้
ผู้ชาผู้ยาชากับเมียนน้ำลังพระเข้ากับ
แล้วบ่เฮาบ่เฮา
เฮ็ดหลายก่อนเว้ามีเข้าหลายก่อนคนกิน มันจังแล้วเนาะ
เฮ้ย เฮ้ยจ้า
เข้าบ่เข้าบ่มันถึกทางแล้วบ่เฮ้ย อันหนังมันบ่ได้แม่นสิซ้ำกันได้ในหนังนี่
ไปเรียนอยู่วัด
หาเบิ่งได้ยากเลยเด้นี่ แต่ย่องก็เนาะส่วนหลายเพิ่นก็สิเอาขันตางแล้วเดี๋ยวนี้เนาะมันยาก บ้านเฮายังมีแต่ยองมีกอง พอได้ฮะ พอได้เข่งพอได้หยังกองก็ได้
มันได้ในข้อที่แม่
เข่งกอง